รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
Let's make checklist. That's all you wish and check it, check it, check it. On your list, please turn on TV and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย สายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ Pearl Vacation
สวัสดีค่ะวนัทกลับมารายงานตัวอีกครั้งในเที่ยวรอบโลก checklist นะคะ ทริปนี้เรากำลังจะไป checklist กันที่เมืองดานังประเทศเวียดนามค่ะ ไปเลย
การเดินทางครั้งนี้ต้องขอขอบคุณสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ปลอดภัยมั่นใจหายห่วงค่ะ ครั้งนี้เราใช้บริการ private tour ของบริษัท Pearl Vacation บริษัท Land Operator และ Wholesale ชั้นนำของเมืองไทย ที่ผลิตรายการทัวร์คุณภาพหลากหลายเส้นทาง ให้แก่บริษัททัวร์เมืองไทยแบบครบวงจร รวมถึงจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินให้ด้วยค่ะ
เป้าหมาย checklist ของเราในเทปนี้อยู่ที่เวียดนามกลางค่ะ และเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของเราก็คือเมืองดานัง เมืองใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของเวียดนามกลางค่ะ ดานังเป็นเมืองชายฝั่งทะเลที่เป็นทั้งท่าเรือน้ำลึกเอาไว้ขนส่งสินค้า แล้วก็ยังเป็นเมืองตากอากาศ มีชายหาดที่ยาวเป็นอันดับต้นๆของเวียดนามเลยค่ะ
และอีกหนึ่งคู่หูการเดินทางขาประจำที่ขาดไม่ได้อยู่แล้ว นี่เลย Global Wi-Fi เอาละพร้อมสำหรับการ checklist ที่ดานังแล้วค่ะ
และจุด checklist แรกของเราที่เมืองดานังก็คือ Marble Mountain หรือว่าภูเขาหินอ่อนค่ะ พอเริ่มเข้าเขต Marble Mountain เราก็จะเห็นร้านแกะสลักหินอ่อนที่เรียงรายตามทางเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มาที่นี่เขาต้องมาเดิน trekking เดินขึ้นไปชมวิวดานังจากมุมสูง เอาล่ะ ถึงเวลาลุยกันหน่อยแล้วค่ะทริปนี้ เริ่มต้นด้วย นี่เลย มีลิฟต์ ไม่ต้องเดิน สบาย
และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Marble Mountain ภูเขาหินอ่อนแห่งเมืองดานังค่ะ เราไปดูวิวทะเลก่อนเนาะ เดินขึ้นหอคอยมาเราก็จะเห็นชายหาดเป็นแนวยาวทะเลกว้างเลยค่ะ ฮึบ กระฉับกระเฉง อ๋อ ถึงแล้ว พอเดินเข้ามาในโซนถ้ำ มันเย็นขึ้นนะคะเย็นขึ้นทันทีเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงถ้ำ เข้าไปดูนะ
ตอนแรกเห็นลิฟต์คิดว่าสบายแล้วค่ะ แต่ที่ไหนได้ยังมีด่านต่อไปให้เดินขึ้นไปบนยอดเขาอีกค่ะ เราขึ้นบันได ลอดถ้ำ ปีนก้อนหิน เรียกว่าดานังต้อนรับเราแบบโหดหินใช้ได้เลยค่ะ
ชิว ถึงแล้ว Marble Mountain พอขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ย เห็นวิวขนาดนี้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
Marble Mountain คือภูเขาหินอ่อนจำนวน 5 ลูกที่มีตำนานเล่าว่าเจ้าแม่กวนอิมได้ประทานอัญมณีทั้ง 5 ซึ่งกลายมาเป็นภูเขาทั้ง 5 ลูกนี้เพื่อปกป้องคุ้มภัยชาวเมือง
ทีมงานของเราปีนถึงยอดไม่พอค่ะ ยังมาถ่ายภาพโดรนมุมสูงเก็บไปให้ทางบ้านดูกันตรงนี้ด้วย ทุ่มเทกันจริงๆ
Marble Mountain Checklist ค่ะ โอ้นี่ไงแสง
ซึ่งภายในภูเขาก็จะมีถ้ำแล้วก็มีแท่นบูชาพระพุทธเจ้าและพระเจ้าองค์อื่นๆ ตามความเชื่อของชาวบ้านค่ะ และเข้าไปไหว้พระขอพรในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สวยมากๆกันค่ะ
หากคุณรักการถ่ายภาพโอกาสของคุณมาถึงแล้ว ส่งภาพสถานที่ท่องเที่ยวภาคใต้ หรือวิถีชีวิตท้องถิ่นชาวใต้ พร้อมบรรยายภาพที่สร้างแรงบันดาลใจมาที่ Facebook Travel Around the World Magazine ภาพและคำบรรยายใดถูกใจทีมงานนิตยสารเที่ยวรอบโลกที่สุด รับตั๋วเครื่องบินไปกลับเส้นทางในประเทศจำนวน 2 รางวัล รางวัลละ 1 ที่นั่ง และสมาชิกนิตยสารเที่ยวรอบโลกเป็นเวลา 6 เดือน หมดเขตส่งภาพ 31 กรกฎาคม 2560 และประกาศผลวันที่ 10 สิงหาคม 2560 ทาง Facebook Travel Around the World Magazine สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคใต้
Just feel free, we take you to the checklist round the world. Just feel free, we take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย asianwaytravel.com นิตยสารเที่ยวรอบโลก และการเดินทาง checklist ของเราก็สะดวกสบายด้วยรถตู้ส่วนตัวพร้อมกับไกด์นำทางจาก Pearl Vacation ค่ะ
และที่นี่ก็คือท่าเรือถวนเฟือค่ะ เป็นท่าเรือใหญ่ที่สุดในเมืองดานังนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ในเมืองดานังเนี่ยอาชีพหลักของเขาก็คือชาวประมงนั่นแหละ ที่นี่ก็เลยจะกลายเป็นท่าเรือใหญ่ที่สุด เป็นท่าเรือที่ชาวประมงจะเอาปลาที่เขาจับมาเนี่ยมาถ่ายเพื่อเอาไปขายในเมืองกัน
แต่เขามีความพิเศษอยู่ค่ะ เพราะนอกจากเรือธรรมดาที่เขาใช้จับปลากันแล้วเนี่ย สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของเวียดนาม ก็คือเรือกระด้งค่ะ เอาล่ะ เราไปตามหาเรือกระด้งนั่งกันดีกว่า
เรือกระด้ง เต็มเลย คุณดิ้นเหรอ และนี่ก็คือเรือกระด้งนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าเรือกระมังก็ได้ค่ะ เราจะเห็นเรือกระด้งพวกนี้ที่เวียดนามเยอะมาก เขาใช้ไว้สำหรับไว้ไปตกหมึกจับปลานะคะ หรือว่าเอาไว้ขนของเวลาที่เรือลำใหญ่เนี่ยเข้ามาชายฝั่งไม่ได้ นี่ไม้พายอันใหญ่มาก อยากจะบอกว่าพายไม่เป็นอ่ะมันไม่รู้จะพายยังไง <laughs> ยากมาก น่าจะต้องหัดสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงถึงจะพายไปข้างหน้าได้นะคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเรือกระด้งมันทำจากอะไร เมื่อกี้ถามคุณลุงเขามาแล้ว บอกว่าทำจากไม้ไผ่ แล้วก็เอามาสานๆกัน แล้วก็เคลือบด้วยยางมะตอยค่ะ แล้วก็ทาสีสันเลือกสีสันให้สวยงามตามใจเจ้าของได้เลยว่าอยากจะได้สีอะไรนะ แล้วก็พาลงทะเล อ๋อนี่ไง ไปแล้วนะ โชคดี เจอกันเมืองไทย
นัดพายวนไปวนมาอยู่สักพักค่ะ คุยกับคุณลุงก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ อยู่ๆคุณลุงก็พาพายออกจากฝั่งไปไกลมากค่ะ อ้าวเฮ้ย พาหนูไปขายหรือเปล่าล่ะเนี่ย
เรือกระด้ง checklist นึกว่าจะไม่ได้กลับแล้ว และถ้ามาเที่ยวดานังแล้วก็ไม่มาทะเลเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าดานังเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองใหญ่ทางตอนกลางของเวียดนามที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องชายหาดค่ะ นี่ไง <laughs> อย่างเราจะเห็นตรงนู้นนะคะ มีนักท่องเที่ยวลงเล่นทะเลกันเยอะมาก ซึ่งมันจะจัดเป็นโซนๆนะคะ ไม่ใช่แต่เฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะ ไม่ว่าคนเวียดนามเองเนี่ยก็ชอบมาดานังเพื่อที่จะมาเที่ยวทะเลเหมือนกันค่ะ คงคล้ายๆพัทยาบ้านเราเนาะ แต่ว่าหาดยาวมากเลย
จะมาให้ถึงก็ต้องใช้เวลานั่งเล่นริมชายหาดดานังกันให้สบายกายสบายใจกันหน่อยละค่ะ ถือว่าชดเชยความเหนื่อยจาก checklist ด่านแรกที่ Marble Mountain หน่อยละกันนะคะ
Two, three, smile. Oh! <laughs> Are you okay? Thank you.
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์ อุเทนพิทักษ์ จะพาไป checklist สถานที่ท่องเที่ยวแปลกใหม่ทุกมุมโลก ตามแบบฉบับของ Planet Blue วันนี้จะพาไปสัมผัสกับอดีตดินแดนหลังม่านเหล็ก ที่มีประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวิถีชีวิตผูกพันกับรัสเซียอย่างแน่นแฟ้น เป็นประเทศของชนเผ่ารัส ซึ่งเป็นชนเผ่าเดียวกับชาวรัสเซียแท้ๆ ผมกำลังพูดถึงยูเครนและเบลารุสสองประเทศที่มีพรมแดนติดกัน และสามารถเที่ยวได้พร้อมกันในทริปเดียวครับ เริ่มต้นที่ยูเครน ซึ่งมีไฮไลท์อยู่ที่กรุงเคียฟ นครหลวงโบราณ ที่ก่อตั้งขึ้นราวศตวรรษที่ 5 โดยกษัตริย์ยาโรสลาฟ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ประตูเมืองโกลเด้นเกต อันสะท้อนถึงสภาพบ้านเมืองในยุคที่การค้ารุ่งเรือง โบสถ์เซนต์โซเฟียที่รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ภายในประดับด้วยโมเสก โดยเฉพาะภาพพระแม่มาเรียองค์สีทองอร่าม ที่สร้างขึ้นจากโมเสกนับล้านชิ้น อนุสาวรีย์เทพีผู้ปกป้องเคียฟ ตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา ใกล้ๆกันคือ พิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ที่จัดแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เคยใช้ในช่วงสงครามโลก มาถึงสถานที่อันเป็นที่สุดนั่นคือ อารามถ้ำลาฟรา ศาสนสถานนิกายยูเครนออร์โธดอกซ์ที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งภูเขา มีอารามถ้ำซึ่งเคยเป็นที่พำนักสงฆ์และเก็บรักษาร่างมัมมี่สงฆ์กว่า 100 รูป ลวิฟ นครแสนสวยที่เต็มไปด้วยอาคารจากยุคกลาง โดยเฉพาะที่จัตุรัสไรนอก มีอาคารดั้งเดิมถึง 45 แบบ ซึ่งล้วนเป็นสถาปัตยกรรมจากศตวรรษที่ 16 ถึง 20 ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก จากนั้นต้องไม่พลาดไปสัมผัสกับเมืองในเขตเทือกเขาคาร์เพเทียน เริ่มต้นกันที่เมืองสกีรีสอร์ทบูโคเวล แวดล้อมไปด้วยทิวทัศน์งดงาม และมีกิจกรรมฤดูหนาวให้เพลิดเพลิน เดินทางต่อสู่เมืองโคลอมเยีย ที่ต้องไม่พลาดไปเยือนพิพิธภัณฑ์ไข่อีสเตอร์ไพซังกาจัดแสดงคอลเลกชันไข่อีสเตอร์ไว้มากกว่า 12,000 ชิ้น เมืองมรดกโลกเชอร์นิฟซีอายุกว่า 600 ปี จุดที่ต้องไป checklist ได้แก่ ย่านเมืองเก่าเชอร์นิฟซีที่เต็มไปด้วยร่องรอยทางประวัติศาสตร์ อาทิจัตุรัสกลางเมืองจัตุรัสตุรกี โรงละคร บ้านเรือ อดีตอาคารเทศบาลเมืองที่เปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเชอร์นิฟซีที่มีสถาปัตยกรรมจากศตวรรษที่ 19 อันงดงาม จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก หากคุณผู้ชมสนใจจะเที่ยวยูเครนแบบเจาะลึก สอบถามมาได้ที่บริษัท Planet Blue นะครับ ครั้งหน้าผมจะพาท่านไปเที่ยวส่วนที่เหลือของยูเครน และไปรู้จักกับเบลารุสประเทศทางตอนเหนือของยูเครน พลาดไม่ได้นะครับ สวัสดีครับ
Free, we take you to the checklist round the world. Just feel free, we take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย Pearl Vacation Global Wi-Fi
และ checklist เมนูวันนี้ที่ร้านมาดามเลินของเราก็คือเมนูเล้าถับกำหม้อไฟเวียดนามค่ะ 1 นาทีรอค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาบูถาด ไทยเราจะมีตำถาดใช่ไหม อันนี้หม้อไฟถาด เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วนะ ให้ใส่ลงไป ในถ้วยเล็กๆ ส่วนตัวของเรา เล้าทับกำเล้าทับกำเล้าทับกำเป็นชาบู ยูฮูมีหม้อไฟ และถาดใหญ่ๆ ใส่เนื้อเข้าไป ออกมาเป็นเล้าทับกำ ชิมนะ ชึบ น้ำซุปเขาอร่อยมาก เส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามก็นุ่มค่ะ ที่สำคัญผักเนี่ยต้องไม่ต้มนานเกินไป กำลังแบบกรอบๆแล้วก็หวาน เฮ้ยเมนูนี้อร่อย นี่เล้าทับกำ 310,000 ดองหรือประมาณ 500 บาทค่ะ
ตกเย็นที่ดานังถ้าไม่มาที่นี่ก็ถือว่าพลาดละค่ะ
แหลมเซินจาเป็นจุดชมวิวเหนืออ่าวดานังที่สวยงามมาก และเราก็จะเห็นรูปปูนปั้นเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ ตั้งสูงตระหง่านเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยล่ะค่ะ
และที่แหลมเซิงจาแห่งนี้ค่ะ นอกจากจะมีรูปปั้นพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่แล้วเนี่ย ก็ยังเป็นที่ตั้งของวัดลิงอึ้งค่ะ ซึ่งแปลว่าความสมปรารถนา ไม่ว่าใครจะผ่านไปผ่านมาที่เมืองดานังแห่งนี้ก็ต้องมาแวะขอพรที่วัดนี้ก่อนค่ะ
ที่ลานของวัดเราจะเห็นรูปปั้นหินพระอรหันต์ 18 องค์ ที่มีเอกลักษณ์ท่าทางถ่ายทอดอารมณ์ทุกอย่างของมนุษย์ ซึ่งแฝงไว้ด้วยคติธรรมค่ะ แถมนี่ยังเป็นผลงานที่สะท้อนให้เห็นถึงฝีมือการแกะสลักหินที่ยอดเยี่ยมของช่างศิลป์ของที่นี่ด้วยค่ะ
เจ้าแม่กวนอิมที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ มีความสูงถึง 67 เมตร หรือถ้าเทียบเป็นตึกเนี่ย ก็ประมาณตึก 30 ชั้นเลยทีเดียวค่ะ เราตัวเท่ามดเลยอะ
ชาวดานังสร้างวัดนี้และเจ้าแม่กวนอิมขึ้น เพื่อให้ท่านปกปักรักษาดานังจากภัยธรรมชาติและพายุไต้ฝุ่น ที่เคยเข้ามาทำลายเมืองในหลายปีก่อนค่ะ ซึ่งมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นตรงที่หลังจากที่สร้างเสร็จ ดานังก็ไม่เคยประสบกับภัยธรรมชาติอีกเลยเป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วค่ะ
สิ้นสุดการ checklist ของเมืองดานังในวันแรก คืนนี้เราก็มาฝากชีวิตไว้ที่โรงแรมเมืองแทง โรงแรมใหญ่ใจกลางเมืองดานังเลยค่ะ แถมวันนี้เรายังโชคดีค่ะ ที่เขามีเทศกาลแข่งพลุนานาชาติที่ริมแม่น้ำหาน ซึ่งเมืองดานังจะเป็นเจ้าภาพทุกปี และวันนี้ก็เป็นคิวการแสดงโชว์พลุของประเทศญี่ปุ่น แข่งกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คนนี่ก็แน่นมากทั้งบนสะพานแล้วก็ทุกถนนในเมืองดานังเลยล่ะค่ะ งั้นเที่ยวรอบโลก checklist เทปนี้กับวอนัทขอลาไปด้วยภาพสวยๆ จากเทศกาลแข่งพลุริมแม่น้ำหานกลางเมืองดานังแล้วกันค่ะ แล้วไป checklist กันต่อสัปดาห์หน้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งทางอมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะคะ
เที่ยวรอบโลก checklist ชวนคุณไปสัมผัสมนต์เสน่ห์อันคลาสสิกของเวียดนามที่เว้ ฮอยอัน ดานัง และบานาฮิลเยือนแหล่งมรดกโลก และชมเมืองเก่าอันน่าหลงใหล ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองชั้นเลิศ ทั้งซีฟู้ดและอาหารชาววัง สนุกเต็มที่ทั้งวันกับแฟนตาซีพาร์คบนยอดเขาบานาฮิล เดินทาง 8-11 กันยายน 2560 ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการเที่ยวรอบโลก checklist เพียงท่านละ 9,999 บาท ติดต่อจองทัวร์ที่โทร 095 791 9246 สัปดาห์หน้าไป checklist กันต่อกับเส้นทางมรดกโลกทางวัฒนธรรม อย่างนครศักดิ์สิทธิ์หมีเซิน และก็เมืองโบราณที่แสนจะน่ารักอย่างฮอยอันค่ะ เจอกันทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่ง และ rerun ทุกวันศุกร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมง ทางอมรินทร์ทีวีช่อง 34 กับเที่ยวรอบโลก checklist นะคะ
Amarin Tiwi.